แต่อย่าพูดแล้วนะ
อื้อหือ ไม่แบบช่วงที่หนูไม่ได้มาใช่ไหมหนูก็ดูคลิป แล้วก็เห็นพวกเขาบอกว่าต้องทำแบบถ้าจะตกมันต้องมีวิธีบิดวิธีง้างอะไร
ขอชีส ไข่มุกขอชีส
เมื่อกี้หนูเห็นพอดี
ไข่มุกเอ้ยไม่ใช่แอล
จ้า เรียกผิดเรียกถูกนั่นแหละ
โอ้ยมึงเก็บชิปไว้ในหลืบแค่
ทำไมไม่เอาไว้เนี่ยตรงเนี้ยหยิบ
อ้าวชิ
เอาชิปหายเนี่ย
หยิบ เนี่ยเอาไว้ถุงเนี่ยฟังง่าย
ชิปหายของแท้
ใช้ใช้ชีวิตยุ่งยากจังวะ
ครบไหมครบไหมดูดีๆต้องเหลืออีกแปดหรือเปล่า
เล่นไปแล้วหกตา
มึงใครเนี่ย
ชิบหายจริงๆเลย
มึงใครเนี่ย
ก็คือชีวิตหนูจริงๆนะพี่
ต้องกินยาอมเหรอ เอาไหม
รู้สึกเจ็บคอแปลกๆแต่โอ้อ๋อการที่อย่างเหรอแต่ได้ผลนะไม่เป็นไรค่ะ
แต่โบราณนิดหน่อยยาอม
หนูรู้สึกว่าตอนถ้าหนูไม่สบายแล้วเจ็บคอกับพริกเพียงจะเป็นตัวเลือก
อืม
สำหรับการอมจริง
ช่วยได้เยอะ
โอเค ชิปไม่หายละ
ครบนะ
ใช้ชีวิตลำบาก
นี่กระเป๋ามึงนี้นี่ เออ
เอาลูกอมก่อน
ทำไมทุกคนมีลูกอมอ่ะ
นี่ไง ถ้าเหนื่อยก็พร้อมจะเป็นที่ซบ ถ้าเธออยากโอ้ มุกเสี่ยวมาก
ของกูเสี่ยวกว่าเดือนน่ะมกราส่วนเรามากะลัก อะไรวะ
มกราก็คือ
มากะลัก
ก็คือคนไม่ได้เรื่องอะมกรา
ส่วนคำ พี่แพมกินกับพี่เพียงไปแล้ว
กำกี้เกี่ยง
ยาอมคนแก่
อุ๊ยแรงมาก
ไม่แก่
มีประโยชน์
เล่นยังวันนี้
ยัง
เล่นไหม ไม่ไหวเลย พิกเกอร์ลงนี่ เขาคุยแล้ว เขาดูเขาดูแบบ
ไม่ได้ใช้แรงเหมือนเรา
เรานี่แม่ง
การตีที่ฝึกเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอ้ เก่ง
เดี๋ยวนี้ชาวแก๊งหลังรามเขามีนัดตีกันอยู่
น้อยมากมีแค่วันพฤหัสวันเดียวแล้วก็แบบบางทีก็ยกเลิกส่วนใหญ่
โอ้ พิกเกอร์สู้ๆ พิกเกอร์บอกว่า
อุ๊ยมีสาวเชียร์
พิกเกอร์บอกว่าไปไกลๆส้นตีนกู เอาเลยเลย
เฮ้ยแม่เขาก็อยู่นะเว้ย ไอ้นี้ก็กะจะเอาเลย
เอ้าน้องรัก วันก้นที่แล้วอ่ะดูแลกันแบบ
อ๋อ
น้องคือ ลูก รถอะ
น้องมันบอกว่าผมดูแลพี่เพลไม่ไหวหรอกพี่เพลดูแลตัวเองนะ น้องขั้นเอ่ยปากอ่ะ
โหดูดิคนดูล้านหนึ่งอะ ติ๊กตอกอะนะ
ก็พี่กิ๊กพี่กุ้งเมื่อกี้ก็ไปแล้ว
คนจะไม่ดูได้ยังไง
ว้าย มันติดมาไม้ ไม้ไม่รีไม้ใช่
เราต้องทำอะไรมันถึงจะได้แบบนี้เอาวันละแสนไหมล่ะ
ขาย ขายเลยเจ๊ รอซื้ออยู่ อันนี้ก็เก็บของคน
ใครเงินก็สะสมของเก่า เสียดายมาก
มาเลย
แถวเกาหลีด้วย
เออได้ยินฉันคุยกันสินะ
ไม่
น้องเขาจะกลัวเราไหมนะ
เล็ดเขาแหละ
แคนแคนแคนเบอร์เจ็ดแคนเบอร์เจ็ดไข่มุกเบอร์เจ็ดค่ะ
อยากเอาอะไรมาไม่รู้อ่ะ
วางยาปะวะ
ขอแปลก่อน พวกคุณอย่างนี้หรอ อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอ้า เมื่อกี้นึกว่าแบบหนูกินแล้วอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ไม่
น่าจะเป็นไอ้นี่นะแบบบัวไอ้มันอะไรปะ
แต่อันเนี้ยมันแน่นอนแต่อันนั้นไม่ไม่รู้อะไร
ที่แพมแปลดีด้วยเหรอ
เฮ้ยระบบเว้ยแต่ของหนูมันแบบ
อาจจะมันม่วง
แต่มาของญี่ปุ่นนะ
อาจจะมันม่วงพี่โอพี่โอพี่โอลงเบอร์หกค่ะพี่โอเบอร์หก
มันเป็นมันม่วง
พี่เบนพี่เบนเบอร์หกพี่แพลวเบอร์หกค่ะ
เป็นไหนอ่ะ
มันม่วง
เบรนเบรนเบรน พี่เบรน เขาชื่อเบรนของเธอชื่อเบน
แต่มันแบบ
ของเธอชื่อ
เบรน
ต้องดูที่สีหน้า
เบน
เพราะว่าไม่ได้กลับ
ของพี่พู
ของเธอชื่อเบน ของเขาชื่อเบรน
ของหนูขอเบอร์หกอะคะ feeling น่าจะไม่เหมือนกัน
พี่พูดเวลาเรียกเบน ไม่ต้องเรียก
คือถ้าไม่ลงอ่ะขนมหมดตะกร้าแน่นอนนะถ้าไม่ลงขนมหมดตะกร้านะ
เบน เรียกเบนกับเบนแม่ เขาบอกให้เรียกไอ้อ้วนไอ้อ้วน
ลุกทั้งสนามอะบอกเลย
กับพี่
ที่เขาบอก
อืมมันม่วง
มันแค่สีม่วงเมื่อกี้แปล
พี่งานจบแล้ว